มาณวิกา เดอะมิวสิเคิล โชว์ความพร้อมของทุกภาคส่วน พร้อมเปิดม่านท้าทายกระแสแห่งศรัทธาในโลกโลกาภิวัตน์นำเสนอโดยกลุ่มศิลปะการแสดงภิวัฒน์ร่วมกับกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัย สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมศิลปินดารา ประชันบทบาท พร้อมนักแสดงสมทบที่ผ่านการคัดเลือกออดิชั่นร่วมแสดงอีกหลายชีวิตนำท่านสู่ดินแดนชมพูทวีปยิ่งใหญ่ตระการตาสมการรอคอยของคนรักละครเวที โดยเริ่มเปิดม่านการแสดงในวันที่ สิบสอง มิถุนายนนี้ ณ โรงละคร เอ็ม Theater เปิดจองบัตรได้แล้วในราคา ห้าร้อย หนึ่งพัน และ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ที่ ไลน์ แอร์ไทย ทิคเก็ตเมเจอร์ ค่ะ
นางมารที่มาตามจองล้างจองผลาญพระพุทธเจ้าใช่ปะ
ใช่
ใช่ปะ
เอ๊ยยังไงฮะ
ใช่ไหมเอามาวิกามาวิกาโอเคโอเค
นางมารอยู่นี่ ใช่ค่ะ
นะครับ นางมารคนนี้มาข้ามชาติมาล้างผลาญกับพระพุทธเจ้าของเรานะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแฟนนางมาร ใช่ไหมครับ
มาหลงรัก
ไม่ไม่ยังยังไม่ใช่
ที่ไม่
มาหลงรัก
แฟนค่ะ
ไม่สมหวัง
เขาหลงรักนางมาร
รัก
แต่นี้ก็เป็น
พูดหน่อยเขาเป็นลูกหนู
หัวหน้าเดียรถีค่ะ ผู้ที่ ใช้มาณวิกานะคะ ดึงจมูกเขามาใช้งานไปหลอกล่อ
คุณมีพวกพวกด้วยเนี่ยคุณมีพวก
มีค่ะ
นี่ the gang
คุณ
เนี่ยเดอะ
นี่
ไอเดอะแก๊งคุณมีใครโอ
แก๊งเดอะแก๊งเดียรถี
ถ้าปัจจุบันอยู่ก็คุณอยู่จะไปโกโก้เลยนะฮะ
เค
เออเหรอฮะ <laughs> ก็ถึงบอกว่า
ค่ะพวกแบบว่า call center
สิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่สิ่งที่เป็นอ่า
ครับ คือคือเราก็พยายามจะ แสดงสนุกสนุกนะให้ความบันเทิงเต็มที่กับผู้ชมนะครับใช่ปะ
ต้องบอกว่ามันจะเป็น
เรื่องมาวิกาเพราะเราเป็นอะไร musical นะครับ
ค่ะ
ขนมหวานที่เคลือบเอาไว้ด้วยความอร่อยข้างในเพราะจริงๆแล้วถ้าเกิดเราจะเอาสาระมานำเสนอเลยมันอาจจะโอ้โหแต่ต้องบอกว่าอันเนี้ยแก่นของเรื่องมันเหมาะกับยุคสมัยเรามากแล้วก็
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ก็คือ เมื่อไหร่ที่เรา เขาเรียกว่าอะไรเราเรามีศรัทธามากๆซึ่งมีหลากหลายมากในรูปแบบของศรัทธาณปัจจุบันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการโดนหลอกนะฮะศรัทธาในในในทางที่ถูกในทางที่ผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเมื่อไหร่ไม่ได้ประกอบด้วยปัญญาด้วยสติแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราผิดทางเพราะฉะนั้นอะไรที่จะทำให้มันถูกก็คือข้อเอ่อความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนั่นแหละก็คือสิ่งที่จะทำให้เรากลับเข้าทางแล้วไปในทางที่ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
ส่วนดิฉันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหัวหน้ากลุ่ม
เดียร
เดียรถีที่จะนำมาซึ่งเรื่องมูอ่าชอบมูกันใช่ไหม งั้นจะมามูกันไปเราพาคนมามูให้เยอะๆเยอะๆแยกกลุ่มกับฝั่งพระพุทธเจ้าอ่ะดูซิว่าคนทั่วไปจะเชื่อฝั่งมู หรือจะเชื่อพระพุทธเจ้าเราจะพากันเชื่อมจิตแล้วนะฮะ
อ่า ไม่ขนาดนั้น
ค่ะแล้วมารวิกาเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของคนที่มีศรัทธาโดยที่ไม่ได้ประกอบปัญญาค่ะเลยทำให้หลงเชื่อในกลุ่มเดียริถีศรัทธามากศรัทธาสุดๆจน
เขาบอกอะไรก็ทำ
เออบอกอะไรก็ทำไปหมดขอเงินขอทองอ่ะให้หมดทุกอย่างมิจฉาชีพค่ะ
<laughs> มิจจี้ตัวจริงค่ะ
ใช่ครับมิจี้
ส่วนตัวมันตราก็เป็นทหารหนุ่มที่กำลังเรียนรู้ในพระธรรมคำสอนอยู่ก็คืออริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคแต่ว่าพอเจอกับตัวปุ๊บโอ้โห
สุด
ไปไม่
ไปไม่
ไม่รู้
เป็น
เป็น
จะดับตรงไหนเลยก็เลยเป็นการถ่ายทอดคำสอนนี้กับตัวของมันตราครับ
เบรกแตก
โลกเป็นแบบนี้
เพราะว่าจนกับความรักใช่ป่ะคุณผจญกับ ความรักทำให้ตาบอดนะ
ใช่ความรัก
ก็รักใครไม่รัก
แล้วก็ความผิดหวัง
ใช่มารักนางมารวิกา
เออ มารักนางมาร
ใช่ไหมค
ครับ
ุณถึงเป็นทุกข์ไง
ใช่
ครับเริ่มต้นจากการที่ ผมอยากจะ มีกลุ่มที่ช่วยกันแชร์ประสบการณ์ให้กับ คนรุ่นใหม่ที่จะทำงานในวงการของเราเนี่ยนะครับ ในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของละครเวทีนะครับเพราะฉะนั้น พอพอคิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะทำกลุ่มเนี้ยเราจะทำละครหรือทำอะไรต่อไปเนี่ย จะขอให้ใครช่วยดีอ่ะก็ไปขอ น้องๆพวกนี้เพื่อให้มาเข้าอยู่ในกลุ่มเราเพื่อที่เราจะได้ทำงาน นะครับแล้วก็ อย่างแรกเลยคือเขาต้องมีจิต ที่เป็นจิตอาสา นะครับที่อยากจะ ได้แชร์ประสบการณ์ให้กับคนกับนักแสดงรุ่นใหม่หรือกับคนทำงานในวงการรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยนักแสดงรุ่นใหม่ ไม่เคยเล่นละครเวทีคนนี้ไม่เคยเลย
ครับ
คนนี้เคยมาบ้าง นะครับ แต่หลายๆคนก็เล่นมาหลายเรื่องพี่เอ๋นี่ก็สุดยอด มาตั้งแต่สมัยพี่เหงายุทธนาสองแปดแล้วนะครับเพราะนั้น ตรงเนี้ยที่ที่ผู้ใหญ่ก็จะถ่ายทอดให้กับเด็กๆรวมทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทั้งหมดนะครับก็เลยเป็นที่มาของการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แล้วก็เราก็ต้องเลือกเรื่องที่ที่มัน มันสนุกหน่อยนะครับ ไม่ไม่คือเดี๋ยวคนจะบอกว่าเอ้ยเรื่องมันกาจะสนุกล่ะเป็นเรื่องพระพุทธเจ้าเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
กลัวจะยมไม่ยมนะคะสนุก
ใช่เนาะ ไม่เราเราคิดแล้วว่าอย่างแรกคือคุณต้องเชื่อก่อนเพราะคุณออกมาจากบ้าน นะครับออกมาจากบ้านเสียเงินถูกมาก หนึ่งพันห้าร้อย บาทเมื่อเทียบกับ The Musical ทั่วไปนะครับเพราะอะไรเพราะเรามีกองทุนจาก สำนัก กระทรวงวัฒนธรรมที่สนับสนุนอยู่ส่วนหนึ่งเพราะนั้นอย่า อย่าคิดว่ามันจะเป็นละครที่น่าเบื่อ เพราะว่าถ้าดูหน้านักแสดงแล้วเนี่ยไม่น่าเบื่อนะถ้าน่าเบื่อไม่ต้องมาเล่นเนาะใช่
มีเออมี <laughs>
ใช่ มันจะมีความแบบว่าพอเธอ อย่าอย่าขำเลยอย่าขำมากไปแบบนี้เลยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รับรองว่าน้องๆน้องๆ อื่นๆเนี่ย เต้นกันแบบเต้นกันแบบว่า
น้องๆลองซ้อมเต้นกันขาหักเอวเคล็ดกันไปแล้วค่ะ
โอ้โห ซ้อมนี่เต้นกันแบบ เรียกว่า เขาบอกว่าไม่ต้องเอาเยอะขนาดนี้ได้ไหมผมไม่ได้เราเราไม่ทำอะไรง่ายๆเราทำอะไรยากๆหน่อยนะครับโอเคครับ
การันตีความสนุกเลยครับเพราะว่าทีมงานตัวแม่ทั้งนั้นเลย
โอ้ย ไม่ต้องการันตีแล้วมั้ง
ตัวพ่อครับหัวแถว
ขนาดนี้แล้วนะครับ
แม่
ใช่ครับก็การันตีความสนุกนะครับ ออกมาดูละครเวที The Musical อีกอีก อีกแบบหนึ่งเรามีหลายเรื่องซึ่งทุกเรื่องที่ที่เล่นอยู่ในช่วงนี้นะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยหลายเรื่องที่สนุกอยู่แล้วและหลากหลายรสชาติมาณวิกา The Musical จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งที่เป็น musical ที่ครบรส รัก โลภโกรธหลง ขำ เต้นร้องเพลงมีเพลงใหม่ถึง สิบเพลงนะครับ เพลงที่เป็น จะเรียกอะไรประชดประชันเพลงรักเพลงแค้นเพลง ดุดันมีหมดนะครับโอเคครับประกันตรงนี้ครับ
เห็นบอกว่ามีเรื่องของเทคโนโลยีภาพเสมือนจริงเข้ามาในนี้ด้วย
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไอ้เรื่องเทคโนโลยีตรงเนี้ย มันมันมันเราไปตามยุค เพราะนั้นเนี่ยสมัยเนี้ยยุคเนี้ยในในในปีที่ผ่านมาแล้วก็ปีนี้เนี่ยเทรนด์คือเทรนด์คืออะไรเทรนด์คือการที่ใช้ การ map mapping ใช่ไหมครับคือเข้าลงไปไปที่ เขาเรียกว่าอะไร
จอ แอล อี ดี
รอบ
รอบห้อง
สภาพสภาพรอบทุกคนเคยสัมผัสกับกับความรู้สึกนี้แล้วเวลาที่เราไปดูได้ ตามนิทรรศการหรือว่างานอาร์ตที่เราไป
งานอาร์ตทั้งหลาย
ต่างๆก็จะมี mapping ทั้ง ทั้ง ให้เรารู้สึกว่าเราอยู่ส่วนหนึ่ง ในนั้นนะครับ คือจริงๆแล้วเราก็ตั้งใจที่ว่าเราจะทำเรื่องนี้ด้วยการใช้ mapping เข้ามามีส่วนด้วย ในการนำเสนอ
เราเรือ
ในเรื่องของการเล่าเรื่องเรื่องของฉากเรื่องของ การมีส่วนร่วมของผู้ชมที่อยู่ ที่อยู่
ในห้อง
ในที่นั่งที่ดูอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องออกมาดูว่า เราจะเสมือนจริงเข้าไปอยู่ในนั้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่มากก็คงไม่ได้หรอกเพราะว่า <laughs> เพราะว่าข้อจำกัดมันก็มีนะครับในเรื่องของในเรื่องของเวทีมากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำให้ได้นะครับแต่รับรองว่า ไม่ไม่ผิดหวังยังไงก็ต้องมี แล้วก็ได้บอกแล้วว่าจะมี mapping ก็จะมี mapping ไม่ได้มีความลับอะไรมาดูว่าเราจะ map ยังไงแค่นั้นเองจะ map สวยหรือไม่สวยสู้สู้คนอื่นได้ไหม
สวยสิ
สวยสิ
อ๋อสวยใช่โอเคครับพูดเยอะไปแล้วอาตาคุณบ้าง
อย่างนี้มีพี่ธงธงมีพี่ผัดไทยมีพี่ท็อปแบบว่าเป็น เอ ไอ ไหมคะ
อืม
อุ้ย
ในในละครเวที
เขาจะไม่ให้มึงเล่น
ไม่ตัวจริงตายแล้วนะนี่ เอ ไอ นะ นี่คือ เอ ไอ กันนะ
ไม่ไม่จริง ๆแล้วเนาะมันบอกไม่ได้ว่า
จะเหมือนเลยนะ
ว่ามีมี เอ ไอ ไหม
ต้องติดตาม
ไม่ได้ปิดครับคือคือก็ติดตามก็ดีนะ
แต่ไม่ได้ปิดใช่ไหมคะ
ไม่ได้ปิดแต่ว่าไม่รู้จะบอกว่า
บอกปุ๊บจบเลย
เออบอกปุ๊บมันก็ไม่รู้ว่าไม่เหลืออะไรให้ไปดูอยู่เลยนะครับ มันก็มีมี เอ ไอ แต่ว่านั่นไม่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญเดี๋ยวมันจะเสียเขาเรียกว่าเสียความรู้สึก feel ของการดูละคร
ใช่
musical หรือการแสดงสด ถ้าเกิดเรามี เอ ไอ อะไรที่มันแบบ
เยอะไปอะเนาะ
เทคโนโลยีแบบ มันก็จะเปลี่ยน
เสียอรรถรส
เปลี่ยนไปอีกแบบ
พวกเราเอาอยู่ไม่ต้องใช้
พี่ผัดไทยพี่ท็อป
ชอบกินแบบใส่ไปในลูกชิ้นแล้วโยน
ลูกชิ้นนม
เออลูกชิ้นนมทม
ก็คืออะไรที่แบบเราเห็นว่าอุ้ยมันดีแน่
โอเค
ๆเลย มันดีแน่ ๆเลยอ่ะนั่นแหละเป็นอันที่เราต้องมีสติระวังมันอาจจะมีอะไรอยู่
แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของราคาบัตรนะคะ ราคาเริ่มต้นของเราเนี่ยคือราคา ราคาเริ่มต้นของเรานี่คือแบบโหถูกมาก แล้วราคาสูงสุดของเราเหมือนราคาเริ่มต้นที่อื่น
ใช่
เราลงค่าบัตรมาก
เพราะเราอยากให้ทุกคนได้แบบ
อย่าไปคิดว่า ห้าร้อย จะต้องนั่งดูกันที่ลานจอดรถไม่ใช่นะได้เข้ามาในฮอลล์เลย
ถ้าพันห้านี่คือบนเวทีเลยนะ
โอเคได้ไหมทำไมถึงราคาถูก เดี๋ยวจะคิดว่า เฮ้ย ราคาถูกมันละครมัน
No
โม่ไม่ใช่ที่เราที่เราหนึ่งคือต้องบอกว่าเราเราตั้งราคาบัตรเท่านี้เนี่ยเพราะหนึ่งส่วนหนึ่งอ่ะเราได้ได้ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมจากกองทุนส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยนะครับ เพราะฉะนั้นเราได้ต้นทุนมาส่วนหนึ่งแล้ว แต่ความตั้งใจของเราก็คือว่าเราอยากทำละครและให้คนดูนะครับ เราอยากทำละครให้คนดูไม่ได้อยากทำละคร
เพื่อหากำไร
เอาเงิน
อ่า
นะครับไม่ได้อยากรวยนะครับทำแล้วอยากให้คนมาดู คนมาดูไม่งั้นจะทำสิ่งดีๆ สนุกสนุกๆมีทั้งสาระมีทั้งครบรสอย่างเงี้ยแล้วไม่มีคนมาดู เพราะว่าไม่มีเงินจ่าย ใช่ไหมครับ เราก็เลยคิดว่าแค่เนี้ยเราทุกคนสามารถที่จะออกมาได้นะครับ แล้วก็ดูขอให้มั่นใจว่าราคาไม่ใช่เรื่องของความสนุกคนละเรื่องนะครับราของดีที่ราคาสมควรที่เราจะจ่ายออกมาดูครับ
บัตรได้ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ จองได้นะครับ
ถ้าใครจองเกิน สิบ ใบมาเป็นหมูกระทะหมูคณะ
หมูคณะ
ก็จะได้ส่วนลดด้วยนะคะ
ครับ
มีกี่รอบบ้างครับวันไหน
สี่รอบค่ะ วันที่ สิบสอง หนึ่งรอบ วันที่ สิบสี่ สองรอบ แล้วก็วันที่ สิบห้า หนึ่งรอบ มิถุนายนนะคะ
สิบสองคือรอบ
หนึ่งทุ่ม สิบสี่คือรอบบ่ายสองกับหนึ่งทุ่ม
แล้วก็
สิบห้ารอบ
บ่ายสอง
บ่ายสองรอบหนึ่งบ่ายสอง
โอเคเฮ้ยที่พยายามทุกอย่างแล้วนะเพื่อเพื่อเพื่อที่จะ ให้ความสะดวกกับผู้ชมนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจว่า อย่างอย่างรอบวัน รอบวันศุกร์รอบทุ่มอ่ะ มัน ลำบากมากสำหรับคนดูนะครับรถติดอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้น เราก็ไม่มีรอบเล่นในวันศุกร์นะครับเราไปเล่นวันเสาร์เลย ซึ่งมีรอบบ่ายกับรอบค่ำนะครับก็ก็อำนวยความสะดวกเต็มที่ว่า ให้มาดูกัน
คือรอบน้อยปล่อยหมัดเด็ดนะคะ
ใช่
พี่ค่ะ
ที่ไหนคะที่ไหนคะที่ไหนคะ
เอ็ม Theater ค่ะ
เอ็มเทอร์เตียค่ะจำ
มา
ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ มาเชียร์ด้วยนะครับ
สี่รอบเท่านั้นมานะคะ
สี่รอบนะครับ
ของดีมีน้อยค่ะ
ถ้าคนมาเยอะเราก็อาจจะเล่นอีกได้
มาณวิกา The Musical
ชอบตัวชงอ่ะ
ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ